สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวเฉพาะกิจนะคะ กับลาวสามัคคีนะ ประจำวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม หกห้า นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ แปด กับ หนึ่ง สาม กับ หก นะคะ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แปด ห้า แปด หก แปด เก้า นะ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม หก สาม หก แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด สาม หนึ่ง เพื่อนๆจะจับหันเอาก็ได้นะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสามสามแปด แปดหกหกแปด หนึ่งหกหกหนึ่งนะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปลาวสามัคคี ห้ากับแปด หกกับเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดศูนย์ แปดสอง แปด แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเก้า แปดห้าศูนย์ เจ็ดหกห้า เจ็ดเก้าแปด เก้าแปดห้า เนาะ จับคู่ก็ห้าแปดแปดห้า ห้าหกหกห้า หกเก้าเก้าหก เก้าห้าห้าเก้า แปดเก้าเก้าแปด นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ทั้งสองแนวทางนี้นะ จับคู่ซื้อเอาเด้อ หกกับแปดมาเหมือนกันต่างกันสามกับหนึ่ง ห้ากับเก้า ก็สามหนึ่งห้า สามหนึ่งเก้าเนาะ ห้าเก้าหนึ่ง ห้าเก้าสาม หกแปดศูนย์ หกแปดสี่ หกแปดสอง โชคดีทุกคนค่ะ หนึ่งหกหนึ่ง อย่าลืมกับ หนึ่งหกหกหนึ่ง สามหนึ่งหนึ่งสาม นะสำหรับลาวเฉพาะกิจนะคะ นี่ที่มันทำได้ออกมาแบบนี้นี่ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ มันมีหลายสูตรหลายแนวทางนะ เราจับทำให้ โชคดีทุกคนนะคะอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ สวัสดีค่ะ